จะได้มีสระว่ายน้ำกันเลยนะคะ
พี่เขาบอกว่าอนุญาตให้เราเล่นน้ำได้ใช่ไหมเตรียมอุปกรณ์เราเพียบเลย นี่ AQ Shadi เขาอ่านว่า Shady เฮ้ยเดี๋ยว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 ใส่ชุดนักเรียนลงไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะไปเปลี่ยนอุ้ยหกล้มเลย หกล้มเลยไปนู่นไปนะตรงนู้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดนู่นก่อน
เย็นไหมอ่ะ อุ้ยน้ำอุ่นด้วยอ่ะนี่จิ๋ว อุ่นเนี่ยเย้ น้ำอุ่นเนี่ย
ท่านผู้ชมสงสัยไหมคะว่าหูแล้วหูไปเกี่ยวมาทำอะไรคะ ไกล ไกลค่ะ บนเลยค่ะ พ่อค่ะใกล้ค่ะ ใกล้เดินมานี่โอเคได้ค่ะ เฮ้ย
โลมารอดห่วงฮะ
เฮ้ยพ่อต่ำ
โอ้โห
ตอนนี้เด็กจิ๋วกลายเป็นเงือกนอนนี่แล้วค่ะ แล้วนะคะ 1 2 3
เงือกน้อยทำอะไรอยู่จ้าเงือกน้อยนอนเกยตื้นเหรอจ๊ะ นอนเกยตื้นทำไมจ๊ะ ไล่จับเงือกอะไล่จับนางเงือกนะ จับได้แล้ว ให้ไปปล่อยหนีทีหนึ่งเราจะป้าตามจับ เดี๋ยว ป้านับ1 ถึง 10แล้วป้าจะวิ่งตามนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปแล้วหนีแล้ว เหนื่อยไหม
ไม่รู้บอก I love you เลย
ไปขอโฟมไป ทันไหมแคมูล
เออ ได้แบบนั้นห้ามใส่ไปอีกเลย
ตลกแล้วจิ๋วถ้าหนูทำได้หนูก็ไปโชว์กายกรรมแล้วลูก <laughs> ฮะ
ได้
ไปโชว์กายกรรมได้แล้วไป
ระดับนี้เลยนะ
โอ้ยเยี่ยมมากเลยจิ๋ว
บนสุดเลย ใกล้หน่อย เฮ้ยไกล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 อีกพ่อ ตามนี้นะ พอ เฮ้ย
แค่มือปล่อยเอาใกล้หน่อยลูก <laughs> แค่นี้แค่นี้แค่นี้ ไม่รู้ไม่อะไร พร้อมยังคะ
ตับ ตับ ตับ
เด็กจิ๋ว
ถ้าเกิดโดนสมมติว่าทั้งหมดนั้นเป็นน้ำแข็งถ้าเกิดหนูโดนหนูจะตัวแข็งไป
อืม
1 วิ
อืม
1 วินะ
ค่ะ
พอปุ๊บ หาย
อืม ได้ไหม
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วมีอีกตั้ง4ช่องนะคะช่องที่1ค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะช่องที่2ช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนค่ะช่องที่3ค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่4ค่ะ Small World นะคะ มีตั้ง4ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย